Let's go. I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day. Yeah, I'm tired of shit, and the coffee ain't hit yet, damn, ain't that great. I don't wanna go to work, 'cause my boss is a jerk, and I'm not even that paid. I need a change in my life, 'cause I don't feel alive, and there's nothing that makes me happy. Oh, hold my beer for a minute, I'm about to quit my
สวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mine NUT นะครับสำหรับในวันนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการตั้งค่าการยิงให้แม่นนะครับและก็คุมปืนให้นิ่งที่สุดนะครับสำหรับมือใหม่ใน PUBG Mobile นะครับถ้าพร้อมแล้วเราไปดูกันเลยดีกว่าครับ
Get it all. And we all got dreams.
สำหรับการตั้งค่าในส่วนตัวของผมนะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นมือใหม่ในระดับหนึ่งนะครับในส่วนตัวผมนะครับก็จะเป็นการตั้งค่าหลักๆออกเป็น3ส่วนนะครับอันนี้ก็จะเป็นความไวของกล้องนะครับก็สามารถดูได้ตามในวิดีโอได้เลยนะครับว่าผมปรับตั้งค่าไว้อยู่ที่เท่าไหร่บ้างนะครับ
Let's go. Hey. Yeah, this is my life, my strife, my right to fight, to die on.
และสำหรับมือใหม่นะครับที่ยังไม่สามารถคุมปืนนะครับที่มีแรงดีดแรงๆเนี่ยได้ดีนะครับให้มาปรับในส่วนของ ADS นะครับในส่วนนี้จะช่วยให้เราเนี่ยสามารถคุมปืนที่มันมีแรงดีดแรงๆนะครับให้นิ่งได้นะครับก็ปรับเท่าไหร่นะครับก็สามารถดูได้ตามในคลิปเหมือนกันครับ
I gotta make it in this life. Whatever makes me happy, no, I'm doing things.
สำหรับมือใหม่เหมือนกันกับผมนะครับอยากจะใช้ gyroscope นะครับก็สามารถที่จะใช้ได้นะครับส่วนการปรับตั้งค่าของ gyroscope นะครับก็ตามคลิปวิดีโอเหมือนกันนะครับผมก็ปรับไว้ให้ค่ามันอยู่ประมาณเท่ากับในคลิปเลยนะครับและสำหรับในส่วนที่2ที่ขาดไม่ได้เลยนะครับสำหรับมือใหม่นะครับที่อยากจะคุมปืนให้นิ่งๆนะครับสิ่งที่เราไม่ควรพลาดในการปรับตั้งค่านะครับนั่นก็คือการตั้งค่ากราฟิกนะครับก็จะต้องปรับให้มันมีความลื่นไหลนะครับจะปรับอย่างไรนะครับผมสามารถดูได้จากคลิปของผมเป็นตัวอย่างได้นะครับในส่วนของ frame rate นะครับแล้วก็ปรับให้มันสูงสุดเท่าที่โทรศัพท์ของเรามันสามารถปรับได้นะครับแค่นี้นะครับผมการเล่นของเรามันก็จะลื่นไหลนะครับแล้วก็จะส่งผลให้เราเนี่ยควบคุมปืนได้ดีด้วยนะครับ และในจุดสุดท้ายนะครับที่หลายๆคนนะครับมือใหม่นะครับจะมองข้ามกันนะครับนั่นก็คือการติดตั้งอุปกรณ์เสริมของปืนชนิดนั้นๆนะครับแน่นอนนะครับถ้าเราไม่ติดอุปกรณ์เสริมนะครับไม่มีการอัปเกรดนะครับในส่วนของปืนรุ่นนั้นๆที่เราจะเล่นนะครับความนิ่งนะครับมันก็จะหายไปนะครับถ้าเราติดอุปกรณ์เสริมครบทุกอย่างนะครับผมเชื่อว่าปืนที่เราใช้เล่นเนี่ยนิ่งขึ้นแน่นอน 100% นะครับและที่สำคัญนะครับที่ขาดไม่ได้เลยนะครับนอกจาก3ส่วนนะครับที่ผมเอามาแบ่งปันนะครับสิ่งที่เราจะต้องทำเป็นประจำนะครับนั่นก็คือการฝึกฝนนั่นเองนะครับถ้าปรับแล้วไม่มีการลองนะครับไม่มีการซ้อมมือนะครับแน่นอนแหละนะครับสิ่งที่ปรับมาทั้งหมดมันก็ไม่มีผลนะครับก็ขอให้สนุกกับการเล่นเกม PUBG Mobile นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้ก็ลากันไปก่อนนะครับที่สำคัญนะครับอย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้ก็ลากันไปก่อนครับสวัสดีครับผม
Something I can't undo. Yeah, I'ma do what I want to. Something I can't undo. I'm taking 6 shots, yeah, straight to the face. And I wanna get lost, I'm sick of this place. Don't know how to stop when I'm feeling this way. So I'm taking 6 shots till I'm feeling okay.